เกมดีเกียร์ดัง Steam Wallet ราคาประหยัดตังค์ซื้อง่ายส่งไวที่ Chip Store สวัสดีครับก็ผมแม่กับแคสเตอร์และน้องเนื้อนั่นเองครับผมนะ วันนี้ก็ยังอยู่กับเกม Yandere Simulator ชีวิตนักสาวยันเองโอเคครับ ก็ครั้งนี้ก็ถึงเวลาครับสำหรับการอัปเดตใหม่ประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนครับผมนะ ที่ผมบอกว่าโรงเรียนมันเปลี่ยนไปมากนะ วันนี้เราก็จะมาสำรวจโรงเรียนครับผมว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง และมีอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับผมนะงั้นก็อย่าให้เสียเวลาเรามาเริ่มไล่สำรวจกันเลยครับผมนะ ผมจะมาสำรวจในร่างของ Yanderechan ฉบับ หัวโจกนะโคตรเท่เลย โอเคครับก่อนอื่นเราไปดูทางซ้ายกันก่อนว่ามีอะไรบ้างครับโรงเรียน อืมจริงๆผมก็ดูไม่ค่อยทั่วนะผมจะมาวิ่งให้ทั่วในตอนนี้ไปเลยแล้วกันครับ ทางซ้ายโรงเรียนจะบอกเลยครับว่าแม่งโคตรจะโล่งครับผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรหลายๆอย่างมาเพิ่มได้ภายหลัง โล่งจริงครับผมนะ แล้วก็มีถังขยะอยู่ครับ มาอยู่ในตำแหน่งนี้เปิดขึ้นมามีอะไรไหมไม่มีครับมีแต่ขยะครับถังขยะก็สมแล้วที่มีขยะนะ จะพูดให้มันมีปริศนาทำไมเนี่ย <laughs> แล้วก็ต้นซากุระครับที่ถูกทำให้มีเนินขึ้นมาด้วยครับ ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องมีเนินตรงต้นซากุระ คล้ายกับว่าเวลาใครจะมาสารภาพรักอะไรนี่กูจะเห็นเลยครับเหมือนว่าทำให้มันเด่นขึ้นมาครับใครสามารถสารภาพรักอะไรนี่คือกูรู้เลยนะอย่าได้มาแอบครับมึงแอบไม่ได้ครับเพราะมันขึ้นมาเด่นขนาดนี้เออแล้วก็ลู่วิ่งด้วยครับ เนี่ยครับด้วยการการเพิ่มลู่วิ่งเข้ามา คิดว่าในอนาคตอาจจะมีอีเวนท์ที่จะทำให้เราสามารถวิ่งแข่งได้ครับโอ้โหลู่วิ่งแล้วลู่วิ่งค่อนข้างจะกว้างอยู่ครับเนี่ยอืม แจ่มดีครับผมนะ เดี๋ยวก่อนเราจะไปดูต้นซากุระกันก่อนครับ อืม นอกจากเรื่องที่ว่ามันย้ายมาอยู่ตรงเนินนี้แล้วก็คิดว่าเหมือนเดิมนะต้นซากุระอืม มีใบโอ้โหแล้วก็มีกลีบโรยลงมาครับโรยตรงไปตรงเนินค่อนข้างจะสวยขึ้นทีเดียวนะอืม โอเค รอบด้านนี้ก็ยังคงโล่งอยู่ อันนี้เข้ามาดูที่โรงยิมกันบ้างครับผมนะซึ่งโรงยิมนี้ค่อนข้างจะยังเป็นบั๊กอยู่ครับสามารถเดินทะลุได้เข้าออกได้ <laughs> นะประตูประตูไม่ต้องเข้านะกูเดินทะลุกำแพงได้ <laughs> โอเคนะ เข้ามาก็จะเป็นสนามบาสครับผมนะ น่าเล่นบาสได้นะผมชอบกีฬาบาสถ้าใครยังไม่รู้ แล้วก็มีนาฬิกาซึ่งบอกเวลาสิบโมงครับแต่ว่าไอ้นาฬิกาของเรานี่มันเจ็ดโมงแปลว่ามันไม่ตรงนะ แล้วก็มีลำโพง นั่นนี่ก็คือหนึ่งในห้องประชุมนะให้โรงยิมเป็นศูนย์รวมประชุมนักเรียนได้ ค่อนข้างจะงามงดอยู่ทีเดียว โอเคจบโรงยิมไป รอบด้านก็ยังคงหู คือยังเพิ่มได้ผมว่าน่าจะเพิ่มพวกสระว่ายน้ำหรืออะไรได้อีกเนี่ย แล้วเราก็ไปดูบ้างครับว่าไอ้ locker room เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ห้องอาบน้ำที่แยกตัวออกมาผมนะ มีอะไรเปลี่ยนไปป่ะ โอเคครับ ดูแล้วแม่งก็เหมือนเดิมนะ <laughs> งั้นไปดีกว่า แค่อาจจะย้ายที่นิดนึงครับ ย้ายที่ตั้งตรงนี้นิดนึง แต่โดยรวมแล้วก็ยังคงเหมือนเดิมดีโอเค แล้วก็รู้สึกจะเว้นช่องว่างไว้สำหรับการมีห้องอะไรมาเพิ่มด้วยครับ เรียกว่าถูโรงเรียนก็กว้างขึ้นอะไรๆที่จะสามารถลงได้ก็สามารถลงได้มากขึ้นจริง ที่แย่ก็คือไอระยะทางระหว่างประตูโรงเรียนถึง ตึกอาคารเรียนเนี่ยมันหดสั้นมากครับ คือในตอนเก่าเนี่ยคือมันยาวไปสุดตรงลูกตรงนู้นเลยนะ แต่ตรงนี้คือแม่งคือเข้ามาโรงเรียนแป๊บเดียวมันก็ต้องถึงโรงอาคารโรงเรียนแล้วอะมันจะไวไปไหม เออ แล้วก็นี่ครับ นาฬิกาของโรงเรียนที่ตั้งหลานี่ครับ หอนาฬิกาที่ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนนี้ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับเวลาของเราที่อยู่มุมขวาบนครับ ค่อนข้างจะทำรายละเอียดมาก ผมคิดว่านี่สุดยอดมากเลยนะเนี่ย คือเวลามุมขวาบนของเราเป็นยังไงนาฬิกาตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นครับ เป๊ะมากครับ ผมชอบตรงนี้มากเลย นี่ ไว้ดูไว้ยน โอเคครับงั้นเราก็มาเริ่มสำรวจภายในอาคารเรียนกันเลย เมื่อเราเข้ามาแล้ว ตรงนี้จะเป็นส่วนของ locker room เหมือนเดิมครับผมนะ หันไปทางขวาก็จะเจอบันได ซ้ายขวาจะมีบันได ตรงกลางนี่จะเป็นทางเข้าสวน เราจะสำรวจที่ซ้ายขวาก่อน นี่คือห้องเรียนมหนึ่งทับหนึ่งป่ะ อืม สภาพห้องเรียนก็ค่อนข้างจะสวยขึ้นมากครับ ดูครับ พื้นไม้แล้วก็ รายละเอียดโดยรอบหน้าต่างที่ดูเป็นอนิเมะขึ้นมาเชียวนะ แล้วก็อะไรหลายอย่างที่ถูกจัดเข้าระเบียบทำให้เป็นห้องที่ค่อนข้างจะเรียบร้อยขึ้นมากครับ อืม ห้องหนึ่งทับหนึ่งแล้วมาสำรวจทางซ้ายของชั้นหนึ่งกันก่อนครับว่ามีอะไรบ้างนะ ก็มีห้องน้ำอีกห้องน้ำอืม ห้องน้ำโดยรวมก็ค่อนข้างจะเหมือนเดิมครับ มีที่ไว้สำหรับการราดน้ำใส่หัวคนอื่นด้วยครับ อืม เช่นเคย ห้องน้ำชายมีอะไรเปลี่ยนไปไหม ห้องน้ำชายก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ นอกจากถูยโถแม่งอย่างยาว แล้วก็มุมซ้ายก็ยังมี อันนี้คือห้องพยาบาล ก็จะเนี่ยแหละครับ อืม ไม่รู้ปรับปรุงไปนิดหนึ่งเปล่าครับ ผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะ ดูแม่งรกขึ้นนะ <laughs> นี่ห้องพยาบาลมันควรจะมีรายละเอียดเรียบร้อยเนี่ย เฮ้ยคุณพยาบาลมึงไม่ดูแลหน่อยวะ ส่วนอีคุณพยาบาลนี่ก็ยังคุยไม่ได้ต่อไปครับ ไม่รู้มันมีความลับอะไรนักหนาถึงไม่ยอมให้เราคุยกับอีพยาบาลนี่ และถ้าสังเกตทรงหัวพยาบาลดีๆ ทรงหัวคล้ายกับยันเดเระเลยนะ เป็นแม่กูป่าวะเนี่ย อย่าให้กูรู้นะว่าเป็นแม่กู <laughs> นะ ต่อไปก็ห้อง Facility ห้องอะไรวะ ไม่รู้ครับ แต่ตอนนี้มันยังโล่งอยู่ โอเค ผ่านไป ประตูนี้น่าจะเป็นประตูเข้าสวนเราอย่าเพิ่งเข้าไปแล้วกัน Facility เข้าไปแล้ว ต่อไปก็ห้อง Counselor ห้องผอป่ะ อืม ก็ยังไม่มีอะไรครับ ยังเป็นห้องว่างอยู่ คือการเพิ่มห้องมาเยอะๆครับ เพิ่มห้องมาไว้ก่อน แต่ว่ายังไม่มีอะไรใส่เข้าไป เดี๋ยวค่อยใส่เข้าไปในอนาคตผมว่า แล้วก็ห้องนี้ รู้สึกว่าเป็นห้องที่เราสามารถ ล่อคนมาที่นี่ แล้วก็เอายาสลบให้มันแล้วจับยัดกล่องนี้เพื่อเอากลับบ้านได้ครับ อืม ห้องนี้เป็นการห้องที่เอาไว้เตรียมการเรื่องนั้นครับ ห้องที่เอาไว้ลักพาตัว <laughs> มาฟังฟังดูอนนานะมันมีห้องที่ไว้สำหรับลักพาตัวโดยเฉพาะเนี่ย แล้วก็ห้องชมรมอาหารบ่มีอะไรครับผม ห้องชมรมการละคร เฮ้ยมีอยู่ครับมีอยู่ มีหน้ากากอยู่ครับนี่สมแล้วที่เป็นห้องชมรมการละครจะมีหน้ากากสำหรับการละครเอาไว้ครับ อืม ห้องมีหน้ากากจิ้งจอกหน้ากากปีศาจ แล้วก็หน้ากากอะไรวะเนี่ย หน้ากากฮีโร่หัวใจสีชมพู <laughs> แล้วก็ชอบหน้ากากครึ่งปากปีศาจอยู่เหมือนกันครับ ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะ ออกมา ตอนนี้ก็ห้องห้องไสยศาสตร์เหรอ โอ้ แต่ห้องไสยศาสตร์นี่ค่อนข้างทำอะไรได้โหคือเอารายละเอียดมาลงเนี่ยครับ ห้องอื่นนี่ปล่อยว่างไว้ตลอดครับ แต่ห้องนี้แม่งโคตรใส่รายละเอียดครับ ห้องไสยศาสตร์นะ ไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะสามารถทำอะไรในโต๊ะพวกนี้ได้ป่ะครับ อาจจะสามารถ Yanderechan มีคาถาไสยศาสตร์เอาไว้สาปแช่งพวกนักเรียนคนอื่นที่เป็นคู่แข่งเหรอ เฮ้ย ไอเดียแจ่มนะ เออ ถ้าเอาห้องเนี้ยแล้วก็มีวิธีการปรุงยาหรือว่าการทำไสยศาสตร์คุณไสยใส่คนอื่นนะ มึงเอ้ย ไอเดียอย่างแจ่มเลยครับ อืม ห้องนี้ทำให้เรารู้สึกสนุกขึ้นมาเลยนะ เทียนนี่มีกี่เล่มเนี่ย สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า เทียนทั้งหมดมีสิบเล่ม ไม่รู้มามีความหมายอะไรป่ะครับ ช่างหัวมันก็แล้วกันนะ แต่ห้องนี้น่าสนใจครับ เราต้องจับตาดูห้องนี้ไว้ แล้วก็อ้อมมาถึงตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็คือทางออก อืม มาอยู่ตรงนี้ โอเค แล้วตรงนี้ก็มีประตูเข้า ประตูเล็กๆ อืม นี่คือห้องหนูเหรอ ห้องรูหนู มีชีสและก็รูหนูวางอยู่ อืม มีอะไรปะวะ มันจะมีหนูออกมาป่ะเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห พอพอลงลงมาถึงรู้เขาว่ามันเป็นวงกลมครับ <laughs> แต่เอาพื้นตัด จริงๆแล้วมันเป็นวงกลมกำเวน ทำไมถึงมี อันนี้คือรู้สึกว่าเป็นอันใหม่เลยนะครับเนี่ยผมไม่เคยเห็นมาก่อนครับว่ามีรูหนูในโรงเรียนนี้ด้วย แถมจะมีชีสวางล่อไว้อีก ในอนาคตมันจะมีหนูคอยออกมาเปล่าวะ ฮัลโหล <laughs> ไม่มีใครช่วย แดกแม่งเลยครับ ไม่ไม่มีหนูกูแดกเองเงียบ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  มันน่าจะต้องมีอะไรบางอย่างแน่เลยครับ ไม่น่าจะแค่เป็นห้องสำหรับให้ มีรูหนูกับชีสวางไว้เฉยๆ ต่อไปน่าจะมีอีเวนต์เกี่ยวกับการที่เราจะต้องมาจับไล่จับหนูอะไรอย่างนี้ป่ะ เออ น่าสนใจเนาะ ปิดเอาไว้ จากนั้นก็อ้อมเข้ามา รู้สึกว่าตรงนี้เราก็จะอ้อมไปทางขวาครับ ใช่ครับ เพราะว่ามันจะวนไปวงกลม ตอนนี้เรามาจากทางซ้ายเราก็จะอ้อมไปที่ประตูทางขวาเหมือนกัน งั้นก็อ้อมกันไปกันเลยครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่เป็นห้องประชุมหรือห้องนัดพบครับ ยังไม่มีอะไร โอเค อันนี้ห้องเย็บปักถักร้อย เขาเรียกว่าห้องจักสานเนี่ย เครื่องจักสานทั้งหลายครับ ยังมีมีแม้กระทั่งห้องตัดเย็บอะครับ ก็ยังไม่มีนะ ยังไม่มีอะไร โอ้ยถ้าเป็นห้องตัดเย็บก็จะมีพวกอุปกรณ์ตัดเย็บกรรไกร แล้วก็มีเครื่อง จะจะสามารถสร้างเสื้อได้เองได้เปล่า โอ้โหแม่ง แต่ห้องนี้โหสร้างความเป็นไปได้สูงสุดมากครับ Home อี ซี ห้องงานบ้านห้องอะไรเงี้ยเหรอ เออ น่าจะมีอุปกรณ์งานบ้านอยู่ในห้องนี้ แล้วก็สุดมิม ตอนนี้เราน่าจะมาอยู่ในส่วนของทางขวากันแล้วครับ สุดทางขวาก็จะมีห้องน้ำเหมือนกัน สุดทางซ้ายก็มีห้องน้ำเหมือนกัน ห้องน้ำเยอะขึ้นนะเนี่ย นี่เป็นห้องหนึ่งทับสอง รูปแบบห้องก็ค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะ เราไม่ต้องอธิบายมาก แล้วครับผมนะ โอเคครับ และนี่ก็คือชั้นหนึ่งทั้งหมดครับผมที่ไปสำรวจกันมา ทีนี้เราไปดูทางสวนบ้างครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปที่ชั้นสองนะ อืม อ๋อ พวกนักเรียนก็กำลังจะแยกย้ายกันไปเรียนกันพอดี อืม อีนี่ครับผมนะ อีคู่แข่งทางจิตใจของเรา มันยังคงยืนเฉยอยู่ตรงนี้แบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวครับ กูก็ยังทำอะไรมึงไม่ได้ เฮ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ เอาเลยครับ มาดูสำรวจบริเวณโดยรอบสวนนี้บ้างดีกว่า ค่อนข้างจะสวยครับ แต่ว่าเก้าอี้ที่วางไว้เนี่ยยังนั่งไม่ได้เลยครับ ผมอยากให้เพิ่มฟังก์ชันนั่งครับ เร็วๆนี้คุณเขา Yandere Dev น่าจะสร้างครับ ฟังก์ชันที่จะไว้นั่งได้ เราทำเก้าอี้มาซะสวยขนาดนี้มันต้องมีฟังก์ชันให้คุณนั่งเก้าอี้สิวะ <laughs> เวไม่จะมีเก้าอี้ทำตูดอะไร แล้วก็น้ำพุครับ น้ำพุจากหน้าโรงเรียนก็มาอยู่ที่สวนนี้ สวนนี้เหมือนเป็นใจกลาง แล้วก็มีประตูสี่สี่ด้านครับ ค่อนข้างจะสวยมากเลยทีเดียว โอเคครับ งั้นเราก็ อืม พูดถึงตรงนี้ก็ต้นซากุระไม่ใช่เหรอ แล้วไอ้ตรงต้นต้นนู้นมันก็ตั้งเด่ออกมา ทำไมว่าต้นซากุระตรงนู้นมันมีจุดเด่นอะไรครับ เพราะว่าต้นพวกนี้ก็สวยนะ ต้นพวกนี้ก็เป็นต้นซากุระที่ค่อนข้างสวย แต่ว่าเวลาจะสารภาพรักต้องไปสารภาพรักกันตรงต้นซากุระต้นเดียวที่ตรงนู้นนะ ทำไมกัน ช่างเถอะ โอเคครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าชั้นหนึ่งเราสำรวจไปหมดแล้วงั้นเราจะขึ้นไปชั้นสองไปสำรวจทีละห้องเลยว่ามีอะไรบ้าง มาต้องมาให้ลึกครับ มาต้องมาให้ทั่วนะ แล้วมันก็โคตรกว้างบอกตรงครับ <laughs> โอเคครับ เมื่อเราขึ้นมาแล้วก็จะมี ถ้าไปทางขวาหน่อยก็จะมีทางขึ้น แต่ตรงนี้คือประตูอะไรขอดูกัน ประตูนี้ยังไม่มีอะไรครับผมนะ ห้องนี้ห้องเล็กยังไม่มีอะไร เราขึ้นมาตรงนี้ งั้นเราไปทางซ้ายก่อนแล้วค่อยไปตรงไปกันแล้วกัน ถ้ามาทางซ้ายของชั้นสองก็จะมีห้องสังคมศาสตร์ มีกระทั่งห้องสังคมศาสตร์นะ ไม่มีอะไรครับตอนนี้ ห้องเวิร์กช็อป ห้องประดิษฐ์ประดอยเขาเรียกห้องอะไรอะห้อง ก็ก็ห้องทำอะไรสักอย่างเออช่างมันกัน แล้วก็นี่ห้องวิทยาศาสตร์ครับอ๋อเฮ้ยห้องวิทยาศาสตร์มีรายละเอียดแล้วครับ นี่ครับห้องทดลองวิทยาศาสตร์ แล้วก็มีตู้ยาใช่ไหมเออในอนาคตน่าจะมียาอะไรที่ Yandere สามารถเอามารวมอุปกรณ์ทำเป็นระเบิดได้ป่ะเออห้องวิทยาศาสตร์เรามารวมระเบิดแล้วก็ไว้ปาใส่พวกโอ้โหโคตรโหดเลย Yanderechan ผสมระเบิดด้วยยา เนี่ยมียาแล้วก็น่าจะเอายาไว้ฆ่าคนได้เหมือนกันพวกแอลกอฮอล์ราดคนอะไรเงี้ยที่ห้องวิทยาศาสตร์นะโหไอเดียแม่งบรรเจิดขึ้นมาเลยเชียวนะโอเคครับผ่านไปแต่ห้องวิทยาศาสตร์รู้สึกว่าบันไดก็จะมีเยอะนะตรงนู้นก็มีอันหนึ่งแล้วตรงนี้ก็มีอันหนึ่ง แล้วก็เออเมื่อกี้ทะลุอะไรเนี่ย ตรงนี้ก็ในส่วนของห้องน้ำคิดว่าคงจะเหมือนเดิมครับผมคงไม่เข้าไปสำรวจอะไรมาก แล้วก็ห้องสองทับสองเรียนกันอย่างเมามันอยู่ครับตอนนี้ถึงเวลาเรียนแล้วกูมานั่งสำรวจโรงเรียนอยู่ <laughs> นะ อ๋อแล้วก็ลานกว้างที่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ครับ อืมสามารถซื้ออุปกรณ์ได้ครับนี่กูกดรัวๆเลยครับ ซื้อเครื่องดื่มครับ อีกหน่อยน่าจะมีระบบเงินครับเออใช่นะแต่ว่าจะจังจะมีเงินแล้วก็สามารถเอามาซื้อพวกนี้แล้วก็ต้องกินมีระบบค่าอาหารค่าความหิวอะไรเงี้ยเออแล้วก็จะมาซื้อน้ำกินตอนนี้ยังไม่มีครับกดเล่นไว้ก่อนนะหู ตรงนี้ค่อนข้างจะสวยนะเออมันเป็นจุดพักของคนที่จะมาพักทานอาหารตรงนี้ อีกหน่อยก็น่าจะมีร้านพวกร้านอาหารมาตั้งอยู่แถวๆนี้แล้วก็ให้คนมานั่งกินตรงนั้นแน่ๆแจมแจมแจม ห้องสองทับหนึ่งอันนี้ห้องของเราใช่ไหมอ๋อห้องที่เราต้องเรียนตรงนี้แต่เราไม่เรียนเว้ยวันนี้กูไม่เรียนกูมาสำรวจโรงเรียนอยู่ อ้อมาตอนนี้ผมก็น่าจะใกล้อ้อมแล้วมั้ง อันเนี้ย calligraphy ห้องถ่ายรูปป่ะถ้ากราฟี่น่าจะเป็นห้องถ่ายรูปครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิม อันนี้ก็ ห้องประธานนักเรียนว้า อีกหน่อยก็จะมีสมัครประธานประธานนักเรียนนะครับประธานนักเรียนอาจจะโหดกว่านักเรียนธรรมดาครับอาจจะฆ่าเราได้ถ้าเราไปยุ่งกับมัน อันนี้ ห้องหนังสือห้องสมุดแน่ เออห้องสมุดนี่เป็นเรื่องหลักในอนิเมะครับห้องสมุดแต่ละอันต้องมีนะแล้วก็มาทำอะไรแล้วรับในห้องสมุดกันนะทุย แล้วก็ประตูเล็กที่อยู่ตรงนี้ ก็ยังไม่มีอะไรโอเค ตรงนี้เป็นห้องชมรมนี่ชมรมเพลง light music มีกีตาร์ให้เราครับสามารถเอามาได้ไม่รู้จะเอามาทำไมครับแต่กูแบกไว้ก่อนนะไหนก็มีให้ แล้วก็นี่ครับห้องศิลปะการต่อสู้แน่ซึ่งห้องนี้เป็นห้องใหม่ที่ค่อนข้างจะเพิ่มมาแล้วใส่รายละเอียดโอ้โหโคตรเยอะครับบ่งบอกว่าเจ้าของเกมที่ชอบห้องนี้ขนาดไหน ซึ่งโดยปกติแล้วห้องนี้จะมีคนอยู่ครับแต่ว่าผมดันมาตอนที่มันไปเรียนกันหมดแล้วนะงั้นเดี๋ยวเราค่อยมาอีกทีตอนที่มีคนอยู่ก็แล้วกันในในห้องนี้ก็ปรับปรุงแล้วครับเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะแล้วก็มีเสื่อทาทามิครับสามารถนั่งได้ อืมค่อนข้างจะหรูทีเดียวเชียว ปล่อยกีตาร์ไปรำคาญ นี่เออไม่เนี่ยเนี่ยห้องถ่ายรูปที่แท้จริงครับ photography ได้ห้องดูไหมห้องอะไรวะเออช่างมันก็แล้วกัน วนมาครบรอบหนึ่งครับใช่ไหมครบรอบหนึ่งแล้วเนาะใช่ครับตอนนี้เราก็วนชั้นที่สองครบรอบหนึ่งแล้วเราไปชั้นที่สามกันต่อเลย โคตรกว้างครับ มานั่งสำรวจกันทีละห้องเลยทีเดียว ทางด้านนี้ห้องเล็กมีอะไรบ้างครับน่าจะไม่มีอะไรเหมือนเดิมอืมใช่ งั้นเราไปสำรวจตั้งแต่ทางซ้ายเหมือนเคยครับห้องศิลปะแน่ห้องศิลปะนี้ก็เช่นกันครับผมนะ จะต้องมีขาตั้งรูปมาตั้งแน่แล้วก็มีอุปกรณ์หลายๆอย่าง ห้อง ไบโอโลจีห้องเคมีอ่ะ เคมีชีวะไบโอจีชีวะดิเออไบโอนี่จะเป็นชีวะใช่ใช่ แล้วก็ห้องสอนอังกฤษ ห้องสอนอังกฤษต้องมีห้องสำหรับสอนอย่างเดียวเลยเออน่าสนใจครับโหห้องนู้นก็กำลังเรียนอยู่ครับ แต่ละคนก็มีห้องของตัวเองห้องน้ำเหมือนเดิมปล่อยไปครับมาสำรวจนี่ครับ ชั้นปีสามห้องสองครับ จะว่าไปตัวละครใหม่ก็อัปเดตมาเยอะครับรู้สึกว่าห้องนี้สวนรวมตัวละครใหม่เลยเนี่ยแต่ละคน ไหนๆแล้วก็มาแล้วเราไปดูหน่อยว่าเอ้ยครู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 แม่ง ไล่
You're not one of my students.
เอ อกูแค่แวะเข้ามาไม่ได้ไงวะแม่งเออไม่เอาไม่เข้าก็ได้แสด นี่ก็ห้องผออีกห้องแบบโอ้นี่ใช่จริงด้วยครับห้องผอนะ ว้า มีหนังสือมีอะไรครับพรมแดง ไอ้ยะ ถ้าใครที่ได้ดูเรื่อง Prison School ผมนึกว่านี่เลยครับห้องผอของเรื่อง Prison School ห้องคนคุกนะ ที่ผอแม่งจะนั่งอยู่ตรงเนี้ย <laughs> แล้วก็มีไอ้ประธานนักเรียนนั่งอยู่ตรงนี้ครับ เราก็จะนั่งเป็นประธานนักเรียน คลานคลานคลาน ผมชอบไอ้ผอเรื่องไอ้ Prison School มากเลยครับ เวลาเวลาที่แม่งพูดแม่งอะไรครับ เออสวัสดีวันนี้มีอะไรให้รับใช้ <laughs> อ๋อเรื่องนั้นน่ะเหรอไม่ต้องสนใจหรอกเพราะว่าฉันก็ไม่คิดอะไรมาก <laughs> แม่งโคตรชอบอ่ะโอ้ใครที่ยังไม่ดูแนะนำให้ไปดูกันได้ครับแม่งเสือบดีครับแล้วแม่งก็หื่นด้วยนะ <laughs> โดยเฉพาะรองประธานนี่นะอกใหญ่ๆไปไหนนะโอ้โหแต่ห้องนี้ให้ feeling นั้นเลยอะโหเห็นแล้วคิดถึงกันในเรื่องนั้นเลยนะมันไม่เพราะแม่งจบไปแล้วไงครับ น่าเสียดายน่าเสียดายก็ต้องรอซีซั่นสองต่อไปอืมแต่ห้องนี้แม่งสวยจริง งั้นอีกหน่อยเราจะได้เห็นหน้าตาของผอเลยเหรอใช่ครับเออเรายังไม่เห็นไม่เคยเห็นหน้าตาของผอเลยนะมันจะเป็นลุงอ้วนท้วมเหมือนทุกทีป่ะอันนี้ต้องมานั่งลุ้นกัน ในห้องสามทับหนึ่ง มีอยู่สองคนครับหัวสีมิกุทั้งสองคนมีหัวมิกุเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ เย้ย มองเข้าบั๊กแล้วเห็นครับพวกนั่งชั้นล่างอ๋อห้องห้องมันจะอยู่ตำแหน่งเดียวกัน ก็เลยเห็นมองทะลุไปเห็นชั้นล่างได้ <laughs> เออไว้เฮ้ย แต่ว่าห้องนี้เนี่ยโหห้องสำหรับคนหัวสีมิกุไงวะเนี่ยผู้ชายก็หัวมิกุผู้หญิงก็หัวมิกุ <laughs> เวรกรรมหัวสีมิกุกัน หมดยังอ่ะอ่าตอนนี้เรากำลังจะวนไปอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้ไปห้องน้ำอืม งั้นเราก็มาดูนี่ก่อน ห้องประกาศยังไม่มีอะไรครับ อืม ห้องนี้จะสำคัญก็ได้ครับ แล้วก็ห้องคอมพิวเตอร์ นี่ ห้องคอมพิวเตอร์นี้มีอยู่แล้วครับนะ ถ้าใครยังไม่รู้ จัดระเบียบได้ค่อนข้างจะจริงๆรองรับได้คนได้เยอะมาก แล้วก็นี่ครับ มันก็จะมีที่เล่นเทปอยู่ที่ห้องคอมพิวเตอร์นี้ถ้าใครยังไม่รู้นะอืม แล้วก็ห้องกระจายเสียง ห้องวิดีโอ ห้องเพลง เออ ห้องทุกอย่างที่เกี่ยวกับเสียงดนตรีแล้วก็หนัง เอาให้หมดนะ <laughs> ประตูเล็ก ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไร โอเค วนกลับมา อันนี้ห้อง Science ห้องวิทยาศาสตร์เนี่ย รู้สึกว่าห้องเกี่ยวกับพวกนี้เยอะจริง Info Club ห้องข้อมูลข่าวสาร อืม ศูนย์ก็ อ๋อ ชมรมข่าวสาร อ๋อ คลับ อันนี้ก็คลับ อันนี้ก็ชมรมจักสาร อ๋อ นี่คือพวกห้องชมรมแล้วครับสำหรับพวกชั้นนี้นะ ส่วนใหญ่จะเป็นห้องของชมรมป่ะ ไม่ดิ ตรงนี้แค่ตรงนี้ที่เป็นชมรม ชมรมจักสาร ชมรมวิทยาศาสตร์ แล้วก็ชมรมข่าวสาร ชมรมข่าวสาร ก็ชมรมหนังสือพิมพ์แหละ เอางั้นก็ได้ครับ น่าสนใจอยู่ตรงนี้ โอเค เราขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งกัน โอเคครับ เราก็มาถึงชั้นดาดฟ้าสักทีโหย ประตูด้านข้างนี้รู้สึกว่าจะเป็นประตูที่จะเชื่อมต่อทางไประหว่างดาดฟ้า เนี่ย ผมโคตรชอบอะดาดฟ้าตรงนี้แล้วก็ปิดทางตรงนั้น เราต้องเข้าผ่านประตูถึงจะไปอีกฟากหนึ่งได้ แล้วดูครับ ตรงนี้ก็มีแท้งน้ำเก่าๆครับ ซึ่ง ผมดูแล้วผมคิดอยู่ในใจ มึงต้องมีอะไรอยู่ในแท้งน้ำแน่นอนเลย มันไม่มีมันจะไม่ได้ครับ เพราะแม่ง แม่งดูขลังมาครับ มันดูเป็นแท้งน้ำเก่าๆ แต่ว่าตึกแม่งใหม่ไง มันดูเหมือนจะมีใครเข้าไปอยู่ในนี้ได้ทุกเมื่อครับ <laughs> เวรกรรมนะ แล้วก็มองลงไปก็จะเห็นวิวด้านล่างครับผม อืม เห็นนะตัวตรงเงาจะเห็นหัวเราด้วยแน่ ค่อนข้างจะละเอียดมากครับ มองลงไปก็จะเห็นวิวด้านล่างของโรงเรียน คือถ้าเกิดมีอุปกรณ์อะไรต่างๆมาตั้งจนเต็มเนี่ย มามองลงไปจากตรงเนี้ย แม่งจะโคตรสวยเลยครับ โอ้โหนะ เป็นอะไรที่วิจิตรพิสมัยมาก เรามาดูแล้ว แล้วก็ดาดฟ้าค่อนข้างจะกว้างขึ้นมั้งเนี่ย อืม แล้วก็ติดรั้วเหล็กเข้ามา แต่ก็ยังสามารถ ผลักคนให้ตกลงไปได้ อืม โอเคครับ แล้วก็ถ้ารู้ไปอีกฝั่งนึงเราต้องเปิดประตูตรงนี้ครับ เหมือนไส้ก็เปิดไม่ให้หมดเลยนะ ชอบตรงประตูทางเชื่อมเนี่ยครับ โอ้โห จะออกทางไหนก็ได้ แล้วก็ออกมาทางนี้ โอ้โห แม่ง อย่างแจ่มอ่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็น่าจะมีบันไดสำหรับปีนขึ้นไปตรงนี้ครับ ถ้าจะเอาให้ครบในหลักสูตรอนิเมะมันต้องมีบันไดขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะ ไปอยู่ข้างบนให้มันสูงขึ้นไปอีกนะ เออ น่าสนใจเหมือนกัน ฝากคนสร้างครับ สร้างด้วยนะ บันไดที่จะขึ้นจากตรงนี้ขึ้นไปอีกหน่อยนึงอะ มันจะเป็นอะไรที่วิจิตรมาก อืม จากนั้นก็เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น รู้สึกว่าส่วนนี้ก็จะมีอยู่แล้วครับ ใน ในแผนเก่าตรงส่วนนี้ก็จะมีอยู่แล้ว ตรงนี้ก็มีที่นั่งหน่อยนึง มองออกมาตรงนี้ก็จะเห็นครับนาฬิกาเก้าโมงตรงตามมุมขวายังคงตรงกับมุมขวาบนอืมกอดอกดูวิวครับอ๋อ แล้วก็ดูไปข้างนอกนี้ก็จะเห็นวิวด้านนอกครับค่อนข้างจะพิสมัยทีเดียวนะ โอเคครับและนั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดนะครับผมสำหรับการสำรวจโรงเรียนใหม่นะโหกูนี่สำรวจจนทั่วเลยนะทั้งที่แม่งครูคุณยันเดเรเดฟเขาสร้างทีเขาอัปเดตมาอย่างกว้างครับกูกว่าจะกูกูกว่าจะสำรวจได้หมด แม่งอย่างกว้างนะ แต่ลองคิดดูครับว่าไอ้พวกไอ้ที่ว่างๆอยู่เนี่ยถ้าเกิดมาเติม มันเติมอะไรได้อีกหลายๆอย่างนะอย่างที่บอกไปครับว่าสระว่ายน้ำอย่างหนึ่งและแล้วก็มีอะไรอ่ะพวกชมรมต่างๆอ่ะ ชมรมบาสเออบาสห้องบาสก็มีแล้วนี่หว่าหรือไปทุย สนามเทนนิสหรือเปล่าเออหรือว่า จะมีอะไรเราลองคิดดูครับว่าถ้าเกิดจะเติมมันจะเติมอะไรได้อีกแต่ว่าพื้นที่มากพอครับที่จะเติมได้แบบโคตรอิสระ ที่อยากได้คือสระว่ายน้ำนี่กูก็เน้นจังเลยนะ โอเคครับผมผมขอจบ part การสำรวจโรงเรียนใหม่แต่เพียงเท่านี้ครับผมนะจุใจทุกท่านเลยทีเดียวครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ถ้ามีการอัปเดตครั้งหน้าผมเบคเกอร์แคตเตอร์แต่นี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง